มีคุณสมบัติก็คือนะครับมี กระบวนการตำรวจอำเภอของศรีสะเกษขอบคุณเป็นวันที่แปด
เป็นคู่มวยเด็กนะครับ ที่เป็นคู่แก้มือกันนะครับฝ่ายแดง
มีนาคมนี้ ครับ
เพชรเนวิน
แฟนหมัดแฟนมวยดูมวยคู่นี้นะครับ
เมฆดำมวยไทยนะครับ ส่วนน้ำเงินเป็นพยัคฆ์มงคลศิษย์หม้อน้ำนะครับ
แต่งกาย
คู่นี้เดิมพันที่สองหมื่นบาทนะครับ
ถูกต้องนะครับ แล้วก็
เป็นการแก้มือของฝ่ายแดงนะครับ
ดูการ
ไฟแรก
รูปร่างหน้าตานะครับ
ฝ่ายน้ำเงินชนะมานะครับเดิมพัน
ไม่เสียเปรียบกันเลยนะครับ
แปดหมื่นบาทนะครับ วันนั้นวันนี้เดิมพันสองหมื่นบาทนะครับเป็นไฟที่สองของคู่นี้นะครับ
การเข้าหนัก เป๊ะเลยเช้านะ ก็คิดว่า
เป็นคู่คาใจกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
แฟนหมัดแฟนมวยดูเอานะครับมวยคู่นี้
พิกัด ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ
เราจะสร้างมวยประเภทนี้นะครับให้สู่ ถึงดวงดาวให้ถึงดวงดาวให้ได้
มาดูคาถาของท่านนายกทัพครับ เอ่อนายกสามารถนายกศรีคาถาให้การดูแลนายกนายกแอปนะครับคาถามาทำกีฬาคนที่ห้ายกครับสองหมื่นครับคนนะครับโสธรพิทักษ์กระดูกครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ
อ่านี่ก็ นี่ก็รับการประกาศโดยคุณสังลาครับ ตัวแทนของท่านนายกลพบุรีสังลา ท่านนายก ทีมงานเอกเอในคนไทยครับมารวมรับเรียนท่านนายกสมนึกสังขาวครับ แล้วก็มีงานมวยวันที่ยี่สิบสามด้วยครับเป็นผู้เวทีมหาชาติ ครับ ยกแรกครับ คู่นี้มีคิวที่จะเจอกัน เมื่อวันที่ยี่สิบนะครับแต่ว่าก็ต้อง ขัดแล้วนะครับทาง ท่านอิสระ ก็เลยต้องยกมาที่นี่เลยครับ อ่าเอา ดูกันแล้วไม่ท้อกันเลยครับ ผู้มวยก็ต้องเตรียมเลยนะครับอีก ครู่นี้ก็อีกครู่นึงนะครับ ลำดับนี้ผู้นั้นจะเป็นสเปนกับร่มเกล้าหลังจากนั้นมวยต้องเตรียมพร้อมที่เปิด แดงมีร้อยอีก นี่ครับเป็นตัวทะลุกับเป็นตัวต้นจังหวัดศรีสะเกษครับ มีท่านนายกสามารถนายกภาคนะครับผู้ให้การสนับสนุน ทีมงานนักมวยสี อ้าวส่วนน้ำเงินนี้ก็ ท่านนายกแอปครับธนวัฒน์อภัยศิลา ผ่านยกแรกครับ
หมดยกที่หนึ่งนะครับ แล้วขึ้นมาน้ำเงินต่อสองหนึ่งนะครับ
แดงมี ทางอำเภอมีเพชรสาม
หมดยกหนึ่งน้ำเงินต่อสามหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีเพชรมรกต
ตอนนี้
มีที่บอกว่านายกช้างอาชีพตุ๊กแกหนึ่งหมื่นครับเอาแล้วครับนายก
หมดยกแรกน้ำเงินต่อสามหนึ่งนะครับมีอาชีพแดงหนึ่งหมื่นนะครับ
สามารถ ปล่อยของเลยครับ มาถึงเก่าเลยครับหนึ่งหมื่นครับ เอา เพชรเนวินครับ เกิดความยืนยันความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลยครับเรือช้างกับพี่แป๊ะครับ เหมือนเหมือนเหมือนน้องชายกับพี่ชายเลยครับ ส่วนเกมบนเวทีนี่ว่ากันไปเลยครับ ผมก็ขอบคุณนายกสมัครชัยผู้ละกรครับที่จากหนองไผ่ด้วยนะครับ ยกที่สองครับ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์ทองเป็นครับ ลุ้นนะครับเป็นวันที่สิบสอง ทางที่ของครับทางก็ลุ้นรอเชียร์นะครับ สองนี่ครับที่นายกของลูกข่าวภาคท้องนะครับเป็น โอ้โหดี สูงเลยครับทางด้านของพยัคฆ์มงคลนะครับ พยายามเดินขวา ขวาโดนขวา แต่มีเพชรเนวินนะครับเวทีนี้ เป็นยกที่สองโอ้โหทีเข้ามาเลยครับ โอ้โหมีการชั่งน้ำหนักที่ยี่สิบกิโลกรัมนะครับ ทางด้านเพชรเนวินมาเข้าพิกัดทางพยัคฆ์มงคลก็มาเข้าพิกัด ยี่สิบกิโลกรัมเอา สี่สองเลย แต่มีการตกใจจากนายกสักพักครับ มีการที่ออกรอบนี้โอ้โห ไม่รู้ใครเชียร์ ทีมงาน อาจารย์อำเภอนี่ทีมงาน โอ้โห ยอดเลยมีเรื่องของจังหวัดศรีสะเกษ โอ้โห แต่เสียง เอาเพชรเดิน เอาแล้วครับไม่อยู่ ที่เราเจอคู่นี้ โอ้โห พยัคฆ์มงคล การจังหวะนี้หรือเปล่าครับทางด้านของเพชรเนวินครับน้ำแดง โอ้โห เพชรเนวิน เอาเลย ที่สอง เพชรมรกตแป๊ะครับแดง
หมดยกสองขึ้นยกสามนะครับราคาอยู่
นี่ในเพลงเลย
น้ำเงินนะครับ
ฝั่งน้ำเงินครับ ถือว่า
น้ำเงินต่อสองหนึ่งนะครับ
ดูมวยคุณภาพครับสองหนึ่ง
มีอัดฉีดแดงหนึ่งหมื่นบาทนะครับคู่นี้
ที่ดีครับ สี่ ยกแล้ว ยกเป็น
โอ้
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ไปเป็นยกที่สี่นะครับตอนนี้ราคาเบียดนะครับ
ศีรษะนะครับศีรษะ
น้ำเงินต่อห้าสี่นะครับ
เดี๋ยวเกิดเข้ามาในไทยจะพบกับคู่เอกเจ โรงเรียนวัฒนวิทยาครับ ที่สี่
เพชรเนวิน สุดท้ายครับ เพชรเนวิน ถือว่า ทีมมวยลูกนี้ของ คู่นี้ ยกสุดท้าย มีปัญหา เป็นสามของยก ยุทธการยุทธการที่เกิดขึ้น
โอ้โห ยกสุดท้ายครับ กรรมการเป็นนะครับดูไปที่มุมน้ำเงินครับทางด้านของพยัคฆ์มงคล